นี่ ดูอนุสาวรีย์ สมบัติของชาติที่หม่อมเจ้าจุลเจิมจะทุบ นี่ฮะหม่อมเจ้าจุลเจิมจะทุบทิ้ง โอ้โหดีใจมากนี่ครับแฟนรายการเจอแล้ว หนังสือสมุดภาพสยามยุคประชาธิปไตย นี่ฮะ นี่วันที่พลเอกพญาพหลไปเปิดนะครับนี่ดูหน่อย โอ้ชีพธรรมคำวิเศษซื้อไว้ เดี๋ยวให้ดู อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาวันเปิดนะ เราลองมาดูกันนะครับ แฟนรายการฮะมาดูอนุสาวรีย์ที่หม่อมเจ้าจุลเจิมจะทุบทิ้ง นะครับ เป็นงานฉลองรัฐธรรมนูญ เป็นงานฉลองรัฐธรรมนูญนะครับคือวันสมัยก่อนเนี่ยวันรัฐธรรมนูญนี่ เป็นเรื่องเป็นราวนะแฟนรายการครับ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะงานฉลองรัฐธรรมนูญ อันนี้มีรถที่ประกวดรัฐธรรมนูญครับแฟนรายการเห็นไหมฮะ กรมเลขาธิการรัฐมนตรีนี่80 ปีนะครับภาพเหล่านี้ฮะ80 ปี ตอนนั้นอันนี้พระบรมรูปทรงม้าครับนี่2482 2482นี่ยังไม่เรียกว่ายังไม่ได้สร้างเลยนะ ก่อนสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับนี่ แฟนรายการดูดิครับ นี่ฮะ นี่ก็มีอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลนะ ดูเป็นเรื่องเป็นราวดูมูหม่อมเจ้าจุลเจิมจะทุบดิครับดูประชาชนสมัยก่อนนี่ครับ ตักบาตรพระสงฆ์วันรัฐธรรมนูญนะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นวันหยุดธรรมดาวันรัฐธรรมนูญเอ๊ะ นี่ฮะมีจัดพานดอกไม้มีประกวดผลไม้ อ๋อนี่ครับนี่มาดูสมัยก่อนครับสมัยแรกเริ่มสร้าง ภาพนี่ฮะนี่ฮะนี่อันนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ สรุปว่ารัฐธรรมนูญปีนี้ครบรอบ80ปีครับครบรอบ80ปีครับ ครบรอบ80ปีนะครับแฟนรายการนี้ฮะ เพิ่ง80ปีนะครับ นี่ฮะดูเขามีการห่อเหมือนกับห่อของขวัญอะไรเลยนะ ที่เด็กๆเขาทำไปเมื่อวานนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่พระที่นั่งอนันตสมาคมตอนนี้ก็เข้าไปดูไม่ได้แล้ว นี่ครับ ภาพนี้80ปีที่แล้วครับพระบรมรูปทรงม้าถ่ายจากสนามเสือป่า ดูครับ ดูที่หม่อมเจ้าจุลถ้าหม่อมเจ้าจุลเจิมพูดสมัยจอมพลป.นี่ผมว่าตายแน่ถึงตายเลยครับ นะแต่แม้จอมพลป.เคยจะเปลี่ยนไปก็ช่างเถอะนี่ฮะ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีนำบุคคลเข้ารับความเคารพที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในงานฉลองรัฐธรรมนูญนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นภาพนะครับบุคคลนะบุคคลที่ร่วมฉลองรัฐธรรมนูญอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 2483 สุภาพคนที่ถือพัดนี่คือท่านผู้หญิง ละเอียดพิบูลสงครามยืนคุยกับพลเอกพญาพหลครับนี่ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับนี่ฮะ นี่ครับเมื่อวะคือเขาก็มีทหารติดดาบทำความเคารพบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเห็นไหม สมัยก่อน นี่ครับมีการยุวนารีเดิน บนถนนราชดำเนินบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเห็นไหม คนสมัยก่อนให้ความเคารพอนุสาวรีย์นะครับเห็นไหม มีลูกเสือนี่ยุวนารีครับเดิน ดูสมัยก่อนนี่ฮะ ยุวชนทหาร แบก อาวุธติดดาบสวนสนามบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ อยากให้หม่อมเจ้าจุลเจิมมาดูนะครับไม่รู้ท่านเคยเห็นหรือเปล่าภาพอย่างนี้ นะฮะ นี่ครับขบวนยุวนารีสวน สนามบน ถนนราชดำเนินบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ยิ่งใหญ่มากใช่ครับ ยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนี่ฮะ ขบวนนักเรียนหญิงสวนสนามบน ถนนราชดำเนินบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่ครับ นี่ฮะ ตอนนั้นเป็นบูชารัฐธรรมนูญนะครับคนไทยได้สิทธิเสรีภาพ ภาพนี้80 ปีที่แล้วนะครับแฟนรายการครับ นี่ผมซื้อหนังสือเล่มนี้ไว้ รอที่วันหนึ่งที่จะเอามารีวิว แต่ก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะรีวิว มากๆเลยเพราะว่า แหมอยู่ๆจะมาทุบทิ้งแหมมันมากไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ หญิงสาวในชุดแต่งกายตามสมัยนิยมร่วมขบวนสวนสนามบนถนนราชดำเนิน นี่ครับ มาปีนี้เป็นม็อบเฟสนะครับ80 ปีให้หลังเป็นม็อบเฟส เป็นม็อบเฟส นี่ครับหญิงสาวใน ชุดกีฬา เชิญธงขบวนสวนสนาม แสดงว่าเมื่อวานก็เรียกว่าเป็นวันย้อนยุคแล้วกันนะ เป็นวันย้อนยุคครับเห็นไหม ร่วมใจกันใช้ของไทยนี่ครับ แล้วก็มีนี่ดูรถคันนี้ดิครับแฟนรายการ รถครับ รถสโมสรคณะราษฎร เฉลิมฉลอง 2483 ครับ นะ นี่ครับ แล้วก็มีกรมอัยการครับรถกรมอัยการที่ส่งเข้าประกวดแต่งรถในงานฉลองรัฐธรรมนูญ นี่ครับ80 ปีที่แล้วครับแฟนรายการ นี่ครับหม่อมเจ้าจุลเจิมมาทุบหน่อยสิ80 ปีนะ80 ปีครับ อันนี้เป็นเขาก็เป็นปีที่9นะเป็นปีที่9รถสำนักนายกรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประกวดแต่งรถในงานฉลองรัฐธรรมนูญ 2483 ที่ข้างรถเขียนว่า ปีที่ 9 เราก้าวหน้า นับพ.ศ. 2475 เป็น1ปีของการปกครองในระบอบรัฐธรรมนูญ ดังนั้นพ.ศ. 2483 จึงเป็นปีที่ 9 ถัดไปเราเห็นส่วนรถส่วนข้างของรถกรมอัยการครับ นี่ครับภาพ 80 ปีที่แล้วครับ นี่ฮะรถร่วมขบวนที่แต่งรถในงานฉลองรัฐธรรมนูญครับ พระพลาหลังคาจตุร ประดิษฐานรัฐธรรมนูญมีทหารรักษาการซ้ายขวาท้องสนามหลวง ข้าราชการที่มาร่วมฉลองรัฐธรรมนูญครับ นี่ฮะเห็นไหม มีร่วมฉลองครับหม่อมเจ้าจุลเจิม จะทุบใช่ไหมครับ มีการประกวดด้วยนะครับมีการประกวด เด็กหญิงมาร่วมฉลองรัฐธรรมนูญ แต่งกายตามสมัยนิยมครับ สุภาพสตรีที่มาร่วมงานฉลองรัฐธรรมนูญ ตามสมัยนิยมครับ นี่ครับ จบครับ ในเรื่องรัฐธรรมนูญครับแฟนรายการ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเด็กๆเมื่อวานนี้ก็ได้แสดงออกเรียกร้องประชาธิปไตยตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งหม่อมเจ้าจุลเจิมบอกจะทุบทิ้งนี่ฮะ จะทุบทิ้ง สายนี้สายทุบนะเป็นสายทุบมากๆก็ดีใจนะครับวันนี้ได้ เอามาโชว์ให้กับ แฟนรายการได้ชมนี่ผมก็ซื้อไว้นานแล้วนะครับ